สวัสดีครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านในท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือ กิจกรรมสายฟรี นั่นเองนะครับผม เหมือนพี่นะผมก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะผม วันนี้พี่จะมาแนะนำกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาล่าสุดนั่นเองนะผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่า ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเกมหรือว่า ยังไม่รู้กิจกรรมนั่นเองนะผมไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่านะผมแต่ก่อนไปดูก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคเมื่อน้องๆกดไลค์กันแล้วก็ไปลุยทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป เปิดมาที่กิจกรรมที่มีชื่อว่าโทเค็นสงกรานต์แลกไอเทมฟรีนั่นเองนะผมกิจกรรมนี้จะแจกอะไรบ้างหนึ่งแพ็กเกจเสียงของพี่ยัดนั่นเองนะผมแล้วก็สองเป็นสกายบอร์ดสามคาตานะนั่นเองนะผมเออซึ่งแบบว่าโคตรโหดโคตรสวยแล้วก็ เสียงโคตรเท่นั่นเองนะผมว่าซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไป นี่เลยนะผมก็คือให้น้องๆสะสมโทเค็นนั่นเองสะสมโทเค็นนำมาแลกนั่นเองน้องคนไหนแบบว่ายังไม่มีคาตานะน้ำก็รับไปเลยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะสวยอยู่นะเออทำไปเล่นไปมันมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะเอฟเฟกต์ก็เป็นแบบ สายน้ำนั่นเองนะผมมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะผมก็คือเพกเสียงนั่นเองเพกเสียงของพี่ยัดนะมีอะไรกันบ้างมา นี่เลย
มันจะตายแล้วเพื่อน
เออมันจะตายแล้วเพื่อน อันนี้
พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
เออไว้ไว้สำหรับแบบว่าคนที่แบบว่าล้มบ่อยนั่นเองพี่ตรงนี้ชุบผมได้นะเออว่าไป แล้วก็เสียงต่อไปนะผม เสียงที่สาม
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เอออันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนแบบว่าแบบตัวเองตายอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเพื่อนแบบว่าเก็บเหรียญไว้เยอะแต่เพื่อนนั้นไม่ชุบ กดเสียงนี้ได้เลยนะ
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เออกดปุ๊บโอ้โหอย่างฮาเลยนะ ฮากว่านี้อีกก็จะเป็นอันนี้
อย่าให้มีครั้งที่สอง
เออถ้ามีครั้งที่สองทำไมครับพี่
อย่าให้มีครั้งที่สาม
เออครั้งที่สามครั้งที่สามแล้วทำไมอีกครับ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
เออครั้งที่สี่ไม่ควรแล้วนะเฮ้ย ว่าไปแล้วโอ้โหแต่พี่ชอบอันนี้มากที่สุดนะ อันนี้อันไหนวะอันนี้เนี่ยเนี่ย
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เออเก็บเหรียญไปซื้อบ้านลุงเหรอไอ้เชี่ย แบบแต่ละคนนี่คือแบบว่าดองเหรียญกันจัด ไม่รู้มันดองไว้ทำไมเออ ชุบเพื่อนก็ไม่ชุบ แล้วก็จะมีอีกนะผมไม่ว่าจะเป็นนี่คูปองลัคกี้หรือว่าบัตรโกนั่นเองก็มีนะแล้วก็จะมีแบบว่าพวกแบบโปรไฟล์ด้วยนะโปรไฟล์ที่พี่ใช้อยู่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่นะโปรไฟล์สงกรานต์นั่นเองแล้วก็ปกแบนเนอร์ก็มีนะผม แล้วก็จะมี skin รถกระบะให้น้องๆด้วยนั่นเองนะผมนี่รถกระบะคันนี้ก็มาพร้อมกับสโลแกนที่มีชื่อว่า คุณตายเราเก็บคุณเจ็บเราส่งกระบะทำกินอ๋อนึกว่ากระบะหากิน คุณตายเราเก็บคุณเจ็บเราส่งนั่นเองเออไอ้ชา ส่งแบบส่งศพอะ <laughs> แล้วก็จะมี skin ปืนให้ด้วยนะผมเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ นั่นเอง stat ของน้องก็จะเป็น damage หนึ่งความเร็วในการ reload บวกหนึ่งล็อบ magazine นั่นเองนะผมเวลาถือก็ประมาณนี้นะเหมาะสำหรับน้องคนไหนแบบว่าชอบสับไวๆนั่นเองนะผม skin นี้ก็ตอบโจทย์นะเพราะว่ามัน reload หนึ่งนั่นเองนะผมก็ reload ลูกไวขึ้นอ่ะเออ แล้วก็ rare item นะผมก็คือ skin กระทะอันนี้นั่นเองนะผมเป็นกระทะแตงโมนะคืออันนี้นะพี่เห็นเขาใช้กันมากเลยอันเนี้ยเออ จะมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ พี่ก็ยังใช้อยู่นะเออ ไอกระทะแตงโมเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนนี่คือแบบว่าต้องเติมนะครับอืม ไม่ได้มาเล่นๆนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะจริงกระทะนั้นนะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นเข้าไปแลกกันได้นะผมก็กิจกรรมจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนกันเลยทีเดียวนะผมแบบ
Okay.
สงกรานต์เลยอ่ะเออโทเค็นหาจากไหนได้บ้างก็นี่เลยนะผมก็คือนี่เลยนะผมก็คือ login หนึ่งวันจะได้หนึ่งชิ้นแล้วก็ เล่นโหมด สี่ สี่ หรือว่าทั่วไปครบ ยี่สิบ นาทีก็จะได้มาอีกหนึ่งชิ้น เล่น สี่สิบ นาทีก็จะได้สองชิ้นเล่น หกสิบ นาทีก็รับไปเลยนะผมสามชิ้นตรงนี้ก็รวมกันก็จะเป็นสำหรับตรงนี้ก็เจ็ดชิ้นนะแล้วก็จะมีแบบพวกดบตามเกาะเนี้ยเออก็ไปหากันได้นะตามบ้านเออจะมีนะครับผมสำหรับโทเค็นนะเออโอเคนะผมก็ประมาณนี้เลยกันแล้วก็ต่อไปนะผมจะมีอีกนะเป็น skin ปืนนั่นเองนะผมเออเหมาะกับน้องคนไหนแบบว่าไม่ค่อยมี skin ปืนนั่นเองนี่ รอบนี้ก็มาด้วยกันนะผมก็คือนำโทเค็นมาแลกนั่นเองแต่ว่าเป็นแบบเช่านะนี่ แลกไปแลกไปได้ถาวรเองอะ <laughs> พี่เชื่อว่าถ้าน้องแบบเล่นบ่อยๆนี่คือแบบมีโอกาสจะได้แบบถาวรนะ วันนี้ก็จะเป็นแบบทางด้านของ เอ็ม พี ป่ะ เอ็ม พี กับ Wallpaper นั่นเองนะผมเออ ก็มาหาเลือกกันได้แต่ถ้าถามพี่ว่าเอา skin ไหนดีก็พี่ขอแนะนำแบบว่าพวกแบบ อัตราในการยิงอ่ะเออมันจะดีครับมันจะดีนั่นเองนะผมเออก็มาหาแลกกันได้นะผมเออ โทเค็นก็เหมือนกันนะผมก็นี่เลยนะผมก็คือลงเล่นนั่นเองเออจะมีให้น้องๆแบบตามเก็บอันนี้จะมีแบบว่า choice อีก choice หนึ่งก็คือเล่นกับเพื่อนสามเกมนั่นเองถึงจะได้สองโทเค็นนะไอ้พวกนี้ก็เล่นคนเดียวก็ได้เล่นคนเดียวแต่ว่าให้ครบสี่เกมสองเกมนั่นเองนะผมก็จะได้มาห้าโทเค็นต่อวันก็มาหาแลกกันได้นะผมสำหรับ skin ปืนนั่นเอง สำหรับตู้นี้ก็น้องคนไหนแบบว่าสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงพี่หน่อยละกันนะผมสำหรับพี่ก็พี่ว่าน่าจะไม่มีใครแบบว่าสู้พี่ได้นะพี่แค่เก้าเพชรเองอ่ะก็จัดไปเลยนะครับ นี่ เก้าเพชรเองนะ อย่างขิงอ่ะ ไป อันนี้ก็สุ่มไปมา แปดห้าไปโชว์น้องๆ เจ็ดห้า บอกแปดห้าออกเจ็ดห้าเว้ยเฮ้ย ไม่จะเชื่อเลยจริงๆมา โอเคแปดสิบ มี skin รถนะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็สายฟรีก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแลก skin ปืน แลกชุด แลกคาตานะ หรือว่ารับแพ็กเสียงนั่นเองนะผมเออสำหรับแพ็กเสียงของพี่ยัดนะเออก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันได้ มีสะสมไว้ดีที่สุดนะผมสำหรับน้องคนไหนแบบว่าดูมาจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซก็บายสวัสดีครับ